ท่านผู้ฟังคะจังหวัดตรังขานรับนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและการใช้อาวุธในหลายมิติซึ่งจะมีมาตรการสำคัญอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้จากช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นค่ะ
เคาะข่าวเล่าประเด็น
จังหวัดตรังเดินหน้ามาตรการขยายผลและเพิ่มความเข้มข้นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายประกาศสงครามกับยาเสพติดของกระทรวงมหาดไทยเพิ่มความเข้มแข็งในการปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรวมถึงการบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดทั้งมาตรการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดการรีเอ็กซเรย์กลุ่มเสี่ยงกลุ่มข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่อาจยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดเพื่อยาเสพติดหมดไปจากสังคมไทยและนำมาซึ่งความสุขของพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนโดยนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าจังหวัดตรังได้จัดทำข้อมูลผู้เสพผู้ค้ายาเสพติดในเบื้องต้นเพื่อนำมาใช้วางแผนการแก้ไขปัญหาร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงตำรวจทหารปปส.และสาธารณสุข
เรื่องของสถานการณ์ยาเสพติดเนี่ยผมได้สั่งการให้ทางศูนย์ยาเสพติดของจังหวัดนะครับตอนนี้ได้ไปประมวลสถานการณ์ให้เป็นปัจจุบันที่สุดในสถานการณ์ของผู้ค้าผู้เสพแล้วก็สถานการณ์ในพื้นที่นะครับให้แบ่งพื้นที่ให้ชัดว่าสถานการณ์เนี่ยพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่สีเหลืองเราจะได้มีเป้าหมายแล้วก็ยุทธศาสตร์ตัวชี้วัดในการที่เราจะนำโครงการลงไปแก้ไขหรือในการที่จะชี้เป้าในการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ทั้งนี้ได้ทำการกวาดบ้านให้กับตนเองด้วยการตรวจสารเสพติดและพฤติกรรมที่อาจเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเริ่มจากเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนจังหวัดตรังก่อนขยายผลไปยังข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่รัฐใน10อำเภอซึ่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะต้องถูกดำเนินการขั้นเด็ดขาดทั้งทางวินัยและอาญาไม่มีละเว้น
เราก็มีแผนที่จะตรวจข้าราชการของอำเภอทั้ง10อำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ข้าราชการในส่วนของอำเภอนะครับก็จะเป็นการตรวจสารเสพติดเพื่อจะค้นหาผู้ที่ไปเสพหรือผู้ที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งเป็นมาตรการที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล
นอกจากนี้ในมาตรการเกี่ยวกับอาวุธปืนจังหวัดตรังได้เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบการใช้อาวุธกวดขันการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับอาวุธปืนและกระสุนปืนอย่างเข้มงวดในการออกใบอนุญาตการต่อใบอนุญาตและการพกพา
เรื่องของอาวุธปืนตอนนี้เนี่ยผมเรียนว่าเราได้มีหนังสือสั่งการไปยังทุกอำเภอแล้วเรามีการตรวจนับทุกสัปดาห์ต้องรายงานจำนวนอาวุธปืนหรือจำนวนผู้ขอใช้ไปยังจังหวัดทุกสัปดาห์สถานะณขณะนี้เนี่ยจำนวนอาวุธปืนแล้วก็การขอใช้เนี่ยเรากำหนดขั้นตอนอย่างรัดกุม
อย่างไรก็ตามนอกจากมาตรการเชิงรุกในการแก้ไขปัญหาเรื่องการใช้ยาเสพติดกับการใช้อาวุธแล้ว จังหวัดตรังยังได้บูรณาการกับทุกหน่วยงานด้านความมั่นคงใช้มาตรการทางกฎหมายและมาตรการทางสังคมเฝ้าระวังป้องกันการกระทำความผิดทุกรูปแบบรวมถึงการติดตามและเฝ้าระวังเครือข่ายจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่เพื่อเร่งทำการขยายผลและนำตัวผู้กระทำความผิดไปดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมนำผู้ป่วยยาเสพติดไปบำบัดฟื้นฟูให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติพร้อมขอความร่วมมือประชาชนร่วมเป็นพันธมิตรของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในการเฝ้าระวังภัยด้วยการแจ้งเบาะแสผ่านสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ด้วยยศพร อัครไกรศรี สวท.ตรังรายงาน